สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อันนี้เป็นฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ ที่ จริงๆอะมีมีอยู่แค่นี้แหละ แล้วเราก็เอาน้ำมาเติมให้เต็ม ช่วย เร่งการติดดอกออกผล ขั้วเหนียว เติมไปก่อน ขั้วเหนียวไม่ร่วง ฮอร์โมนไข่เนี่ยนะเขาจะทำให้ขั้วเหนียวไม่ร่วง อันนี้ผสมกันนะจ๊ะฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ผสมกัน อ่ะน้องหัวกินหน่อยมัมบริเขาตาเที่ยวอัดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบริเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ไปติดต่อหาซื้อ บอนสีไม้ด่างพืชมงคลได้ที่ช่องเดโชสุขอิน แล้วก็พวกมะเดื่อฝรั่ง มอน ตามไปที่ช่องเก้าเจ็ดเก้าเกษตรอินทรีย์ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็สาวน้อยทำสวน น้องๆเราเก่ง อ่ะนี่ของน้องเอกินหน่อยช่องเก้าเจ็ดเก้าเกษตรอินทรีย์อุ้ยงามดีนะจ๊ะอัดลงไปอีกช่องแล้วนะ เราก็อัดลงไปอีกช่องนึง อือหืองามดีจังเลยน้องเอเนี่ยน้องเอให้มาเนี่ยมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อิรักกี้แล้วก็เอ่อสายพันธุ์ญี่ปุ่นใบเขาจะต่างกันอันเนี้ย มะเดื่อฝรั่งหรือฟิกสายพันธุ์ญี่ปุ่นเขาจะเป็นแฉกๆใช่ป่ะแต่สายพันธุ์อิรักกี้เขาจะเป็นใบ เนี่ย แบบนี้น่ะเหมือนใบโพอ่ะ สวยนะ แตกยอดสวยงามส่วนที่ตัดกิ่งปักชำ รอลุ้นกันนะจ๊ะ ใส่ก่อนเติมก่อนเติมธาตุอาหารก่อน เติมหน่อย เอออ่ะ อันนี้เป็นมะเขือ พวงที่ตัดกิ่งตกแต่งกิ่งแล้วก็เอากิ่งไปปักชำมะเขือพวงเนี่ย เอ่อเขาตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะ รู้ปะ ลองดู อ่ะกินหน่อยโอ้โหระพาต้นนี้โตดี อาจจะได้ ใบงามๆ อันนี้มะกรูดหัวแตกเนี่ยใบอ่อนๆมะกรูดนี่กินอร่อย ใส่ไปเลย อันจะไปวางหม่องไหนดีนะเนี่ยมะเขือนะเนี่ย ที่ปลูกในกระถางเนี่ยเดี๋ยวไปวาง ซุกๆไว้ตรงไหนดี เดี๋ยวคิดก่อน เนี่ยแล้วก็จะตักใส่ใส่รดราดให้หมดเลย ทุกกระถาง ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้นะช่องเล็กช่องใหญ่ ได้หมดเลยหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ท่องเอาไว้เลย เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตักใส่ตักราดราดไป มีอะไรก็อัดคลิปกันไปนะจ๊ะทุกคน งานเยอะดี ทำหลายช่องก็งี้แหละ <laughs> ไปดีกว่าทำงานต่อ สู้ไปด้วยกันนะดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ แค่นี้นะ